สวัสดีครับพบกับผมพี่ชัยเช่นเคยนะครับในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by WinWinPool นะครับวันนี้เรามาคุยกันถึงเรื่อง อาสารกรองแก้วนะครับหรือ glass media filter นะครับ เป็น แก้วนะครับที่เขาเรียกว่า Recycle Filter Filtration Glass Media นะครับ ข้อดีของแก้วนะครับก็คือ หนึ่งหลักอายุการใช้งานของแก้วเนี่ยจะใช้ได้นานกว่าทรายนะครับนี่เนื่องจากว่าเป็น ผลึกแก้วนะครับที่มีความแข็งแกร่งกว่านะครับก็ ยาวนานอายุยาวนานกว่าทราย หลายเท่านะครับก็คือใช้ได้หลายปีนั่นเอง ก็นอกจากอายุนะครับ ที่ยาวนานกว่านะครับข้อดีอย่างหนึ่งก็คือ เวลาที่ ใช้ในการ backwash เนี่ย นะครับตัวแก้วเนี่ยจะใช้เวลาใช้ timing ในการ backwash เนี่ย สั้นกว่าก็คือ ถ้าเราปล่อยให้ถ้ายังเป็นกองทรายทั่วไปเนี่ยทรายถ้า timing ในการ backwash หรือระยะเวลา นานลืม backwash ปล่อยให้เครื่องทำงาน ไปนานๆเนี่ยมันจะตัน
อืมค่ะ
นะครับแล้วก็จะ backwash อีกทีเนี่ยจะทำยากแต่พวกนี้
ยินดีค่ะ
แน่นอนว่า backwash ครั้งหนึ่งเนี่ยทำง่ายกว่า ตะกอนหรืออะไรต่างๆที่ติดอยู่ก็จะ ถูก backwash ออกไปได้ง่ายกว่านะครับนี่คือข้อดีข้อที่สองนะครับ
อ่างั้นเดี๋ยวสักครู่นะคะ
และอีกอย่างหนึ่งก็คือ การทนการกัดกร่อนของสารเคมีในสระว่ายน้ำเนี่ย ก็จะทนได้ดีกว่านะครับ ก็ มีข้อดีกว่าหลายอย่างนะครับมีอยู่สองรุ่นนะด้วยกันนะครับก็คือ รุ่นที่เขาเรียกว่ารุ่นละเอียดนะครับ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็คือ เป็นรุ่นที่เป็นรุ่นหยาบนะครับ ก็จะมีของยี่ห้อ Eco Clear นะครับ ตัวนี้ นะครับถ้าเป็นแบบหยาบก็จะเป็นแบบนี้นะครับ คละไซส์นะครับ ก็มีหลายสีมีสีเหลืองสีเขียวสีขาวนะครับ อันนี้เป็นแบบ ไซส์หยาบ นี่ไซส์ละเอียดนะครับ ก็มีจำหน่ายที่ WinWinPool ของเรานะครับ ติดต่อสอบถามนะครับสินค้าก็ ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ แปดนะครับ หนึ่ง สาม สอง หกถึงเจ็ดนะครับฝ่ายขายต่อหนึ่งศูนย์สามถึงหนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับถ้าปรึกษาวิธีการใช้งานนะครับการเลือกนะครับว่าโอเคหนึ่งถังเราจะเลือกหยาบเท่าไหร่เลือกละเอียดเท่าไหร่ก็ ติดต่อวิศวกรรมก็หนึ่งศูนย์แปดถึงหนึ่งศูนย์เก้านะครับหรือเข้ามาผมที่ออฟฟิศได้นะครับ ก็ผมอยู่ทุกวันนะครับก็ เบื้องต้นนะครับในเรื่องสารกรอง Glass filter media นะก็มีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกับผมตอนต่อไปในเรื่องของสารกรองตัวอื่นนะครับสำหรับสระว่ายน้ำแล้วก็อุปกรณ์สระว่ายน้ำอย่างอื่น นะครับขอบคุณครับ
อันนี้